อยู่ป่า
กินข้าวป่าติ
นี่ค่ะ ปิ้งปลาปิ้งปลาเจวค่ะเจวฝีมือลุงเสือตำมา
อืม
มามามาแม่เจ
เจล
กินและบอกคุณค่ะ
แก้วอีเบกก็มีเพิ่นหักบ่เอามา แก้วแมงดา
ยาพาหมดสภาพแล้วค่ะตอนนี้
อีเบกก็เมื่อยอืมโอ้ย
อู้ลุงเสือยังปิ้งอีกอยู่
อืมย่านบ่อิ่ม
เสื้อหวยบ่
เออ
อืม
มามามา
เมียแล้วเห็นว่าให้เมื่อมื้อ
มะขามกวน
โอ้ ขอบคุณค่ะ
นี้เลยเด้
เอาเข่า
เมียเพิ่นไป
มาป้าเข้ามาเผาหรือปิ้งอันนี้
ไปกินกินนั่นแหละ
เบิงเบิง
แล้วบ้านใดนั่น
ปลายายพา
พระเจ้าอยู่บ้านใดบ่อยู่บ้านโคกพุ่นล่ะ
เอามา
บักหอย
ยาย
เมียเขาเจ้าจอดอยู่ฝั่งนั้น
มือนี่บ่หมาน มือนี่บ่หมานคือเมื่อวานนี่
ว่าแล้วมันไง
เป็นบางมือเนาะ
เอาอันนี้นั่นกาแฟมาผักมาสุภา
มีส่งกาแฟมาพร้อม
อืม
พูดอะส่งกาแฟค่ะส่งกาแฟ
เอา กาแฟไม่ใหญ่อันนั้น
โอ้ยขอบคุณค่ะเฮ้ยเมื่อยอีมันบ่มีป่า
พูดนะคะฟังผลก็ได้ตดปูดติดเป็ดอยู่มีแตะคนเด้อค่ะนั่งมาเด้อ
ง้อมหอยก็บ่ได้
เอาไปมัดอันนั้นก็เด้อ
อืม
เอาไปมัดสะดุ้งก็เด้อ กินรถได้
เอาบานนี้สิเศร้าบ่เจเมื่อบ่
บ่เมื่อแล้วหมูตึกกะตึกนี่แหละ
ฮะละ
ค่อยเช้ายกสะดุ้งมันมาถือค่อยสิ
กูก็เศร้าไว้กูไกมันบ่ซื้อถึงเนาะ
สิเอาสวิงเอาอะนะ
อืม
เบ๊มาแม่มากินแม่
ก็บ่อยู่คำไหม
เพิ่งบ่ายสอง
สิไปหาอัน
มามามีคำกวนพร้อม
ของ อืม
พูดนะเจวโอ้คัก
น้ำเดี๋ยวบุบีเอาใหม่บ่
อืม
เบิดได้น้ำตัวนี้
ปลาดุกนี่ปิ้งว่าปลาดุก
อืม
เดี๋ยวก็กิน
อันนี้เจวไม่เจเอาแม่เอามาขามกวนก็มี
กินเอากินเอาไปแบบนี้
เอากินไหมมามากินมากินยายมาเด้อค่ะกินข้าว
ตะกี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิจ้อน้ำอยู่นี่ล่ะ
อัน
จ้อน้ำอัน
สภาพ
เข้าไปเขาเจ็บบ่
อันนี้สมหมักม่วงสมหมักม่วงค่อยกินน้ำหลังสมหมักม่วง
อืม
อาศัยที่เขา
เอา
จอน้ำหรือจอจะเลย
เขามากินดีๆนะยาย โอ้จะเป็นนางไฟ
ฮะ
เออฮะ
จอน้ำ
มาทราบแล้วคุณเอาไข่ปลายังให้เบิ้งไข่ปลาโอ้ฮ้อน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 
ตัวเมื่อคืนมันจังไรเนาะ
คุณน่ะ คุณน่ะไข่มันเด้อค่ะนี่เด้อคุณน่ะโอ้ฮ้อนวางก่อนพี่พี่แจ้วพี่
อืมจักแก้วจักมะขาม
มึงเจียวแจ้วลายเวอร์ซันอันนี้แจ้วอันขิง
จักของหวานมะขามกวน
คา เพื่อนบ้านเอาให้นะคะ ตัวนี้ อันนี้ลุงเสือตำมานะคะ ลุงเสือตำมา
อืม
แซ่บมากเนี่ยเอาเคลียร์ขยะก่อน อันนี้ของเปรี้ยวกินตบท้ายมะม่วง
ข้ามกวนเดี๋ยวบ่เห็นก็จะเบิ่งแน่แซ่บ
ครับถนนมันจังไร
พี่ปลาไข่ปลา จำใจ
เบิ่นแม่นใหญ่ภายใน
หืม
นี่จ่อยวะ
เพื่อนเป็นไงเบ๊
ไปบ่กินบ่
มาแม่สะพ้าย
กินนมแล้ว
ผมเด้อฟังพุ่นเด้อฟังคำข่าวลุงเสือแซ่บหลาย
เดี๋ยวยายไปรถนะ
อืมนี่ปลารสปลารสปลารสแซ่บหลายเนี่ยค่ะ สดๆเลยเนี่ยเข่ากระติดมือนี่ปลารสนะเบ๊ะมันจะไม่มีก้างมันเย็นไงมันก็มาเล่นน้ำเนาะอีเฮือนห่อนคือหยังเอาอยากลงเลย
อืม โอ้ยห่อนอีหลีห่อนไว้แต่ใดจังสิแล่นนี่ตกมันเราบกเป็นก็เศร้าฝนก็ได้
เดี๋ยวจิ้มเจียวไม่เจกระเทียมคา
เจียวไป โอ้เจียวบองอืม
เอาเถอะเดี๋ยวจะมีตัดเอาเถอะ
ทุกคนโอเคคนในไฟในจุดเนาะ
อืมผ่าหัวผู้ใหญ่ลงก่อน
ว่างก็ได้อยู่พุ่นเลยมองใต้ก้นไผ่
เศร้าแล้วล่ะคำนี้ละ
อันนี้มะขามกวน
เอ้าเขาว่ากินแน่แบบสิเศร้าเหรอ
ขามกวนแก้เผ็ดนะคะ
ลูกเสือก็ได้
แก้เผ็ด
อืม
เพื่อนบ้านเอาให้นะคะฮะยายกินมันอิ่มนุ่งเสือ ฝ้ากับห้องพ่อฝ้าบ้านเนี่ยปลาสดๆค่ะ เนื้อหวานมาก โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เจ้าบ่ค่อยกินดอกก็เจ้ามาสอน
อืมท้องไข่
โอ้ยเมื่อวานจักอ่อนซ้อนเดียว
กินแบบ
เอานี่น้ำไหมเบ็ด
บัวอีจันนั่นบอกไปอันนั้น
เบ็ดอันนี้ไข่มัน
แม่บางก็สุดแต่ว่าเมื่อยเด้บ่เศร้า
มันใกล้น้ำไงเอานี่เอาก็จะเมื่อยเนาะคือเจ้าละ
พอได้ได้ละก็ได้
เมื่อยเพราะได้ลกน้ำ
ผู้
เออ
ก็มีแห้งเนาะ
ใดหรอก
มันคือเมื่อวานนี่ได้พอได้มากก็ได้
แทบนี่บอกเมื่อวาน
พูนเอาตุกลุกเอาหน่อยหน่อยๆนึง
คือบ่คือบ่ไปหมองเก่าล่ะ
จักแล้วเขาจะบุไป เอาอยู่หมองไอ้ใช้กับไอ้เสือตึกพุ่นน่ะ
อ๋อมองนั่นบ่มุมนั่นบ่
เอ อ
เอ้ยยับมาพี่บ่นี่มื้อนี้
เออมันเหนียวงั้นนะพี่
เดี๋ยวไม่บอกกับไฟ
อยู่หน้ารถนี่นี่เด้อค่ะปากกาเด้อค่ะ เด้อปากกาไข่มันค่ะ พี่น้อง ไข่ปากกา ไข่ปากกานะคะหยิบออกมาให้ดูนะคะนี่คล้ายๆปลาหมอนะคะสีเหลืองอ่อนๆนะคะไข่มันมึงสิกินในเบิงนะคะลูกแซ่บแซ่บคักจำเจียวอยู่โอ้ยแมงวันเริ่มมาเนื้อมันจะได้กินมันเบิดเมื่อนี้อึดอยากเลยค่ะเมื่อวานยาผ้าเอาไปเบิดแล้วปลาเมื่อนี้เลยบ่ได้หลายได้กินเที่ยง
เอาวัน
เนื้อมันค่ะพี่น้อง
ใส่ไปเห็นเนี่ยเด้อกับไฟเอาใส่ตะกร้ารถนั่นล่ะ
ไปใส่ลุงเสือ
ไปหาแหก่อนมัดไปดนแล้วมันตายแล้วบ่อย่าลืม
มาเด้อกินมะม่วงเด้อ FC เอ้ย
อัน
อร่อย
ใช้บางม่วงเพื่อเบิ่งแนวม่วง
อืม อืม
ใช้บางม่วงก็
อืม มันเด้ม่วงปานมาเรียบร้อย
กับพริกผงนะคะพริกผง
อืม
อันนี้กาแฟนะคะ
พริกผง
เพื่อนบ้านชงมาให้ยาพานะคะชงมาเผื่อนะคะ กาแฟปวดแล้ว ไปใส่กันกินกาแฟ
อืม กินแล้วเนาะแห้วผ้าไป
โอ้ยแสบแล้ว
อร่อย เจียว
สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อน
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยวันที่เร็วๆชอบไหม
ยังก็ลืมอ่ะ
กดหยุดครับ
เออ หัดลืมอีกแล้ว อาจารย์ก็ฟ้องอันนั้นเนาะจักสิวางได้ล่ะโอ้แซ่บหลายเรื่องให้กดไลค์กดอืมให้กดไลค์กดแชร์ให้อันย่าเลยให้
สำหรับคลิปนี้ กดติดตามให้ในเด้อจ้า
กดติดตามเด้อ
บอกดีๆ กดติดตามให้ในเจ้อ
กดติดตามให้ย่าในเด้อ
เว้าแล้วแนมโทรศัพท์นำ
อืมย่าแห้งเว้าบ่เป็น
เอาเว้าไหม
เอาบอกจังไดอีหล่ะให้กดไลค์กดแชร์ให้ย่าย่าพานนี่เด้ออีหยังบันตปลายมาเราบ่เป็นเนาะนะของประจะนั่นเนาะ
เอาเว้า สำหรับคลิปนี้
สวัสดีจ้า
เอาสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เออ
ฝากกดติดตามยายนี่ด้วยจ้าว่าสิก็ได้เอา
อ๋อสวัสดีจ้า
บอกไม่เฮ้ยมาเบิ่งเว่าเนี่ยค่าได้กินนะสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ให้ย่าพานี่เด้อจ้า
กดติดตาม
กดติดตามให้แน่
สวัสดีจ้ายกมือพร้อม
อืมสวัสดีจ้า
ยกมือสวัสดีพร้อม
สวัสดีจ้า